เอาเชียบ เชียบนอนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่นอนี่หน่อยนี่นอนี่หน่อยเอาฮ่า ให้ เชียบ เชียบนอนี่หน่อยนี่หน่อย เอากี่ทีอะ ตกลงว่ากี่ที เออทีหลายหลายที เดี๋ยวเหนื่อยนะ เอาไปอีกทีเหรอ เอาใหม่เอาฮ่า นอดีหน่อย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 เอา ให้ เชียบ เชียบ พี่พายเรือลำยาวมาเกี่ยวสาวสิริราชแม่แก้มขาวนวลสะอาด เลิศเพียงไกล พี่เรือหนุ่มเหลือน้อยเรียวแรงถอย ไปนิดแต่ข้าน้อยสกิดอ้าว ก็สู้ไหว
แม่คนหนุ่มเหลือน้อยมาลอยเรือเกี่ยวสาวพี่ช่างสายตายาวฮ่า ให้มองการไกล ชมว่าน้องนวลสะอาดมีเลือดฝาดสองแก้ม นั่นน้องใช้โปรแกรม ฮ่า แอปเข้าไว้ แอปเข้าไว้
เรือของพี่เป็นเรือเก่ากำลังเหงาเปล่าเปลี่ยว หัวเรือมันเริ่มเหี่ยว
พี่มนเหงาเปล่าเปลี่ยวเห็นเรือพี่เที่ยวไปทุกที่จอดท่าโน้นท่านี้ เหงาได้ไง
เหงาได้ไงคะ
เหงา
ตีกอล์ฟก็19หลุมไม่ใช่เหรอแถมยังไปสปาอีก
ออกจากอู่ตอนแรกพี่พร้อม แหวกตรงคือ ไป
ไม่เป็นไร
นี่ตั้งใจใช่ไหม
ออกเรือข้าวก่อนไม่พักก่อนเลยหรือพี่ ที่ว่า พักไหม
พักมั่งไหมเนี่ยพักมั่งไหม ไม่เชื่อ
เฮ้ยนี่ตามบทนะตามบท อ๋อ โอ้โห เจอท่าไหนพี่ก็แวะเอาหัวเรือแตะเออท่า เกยผ่านตกกอยา ฮ่า ใครต่อใคร
พี่แม่มัวเกยมัวเรือคงรั่วทะลุลำใช้เรือมากเรือคงช้ำเอ้าฮ่า ข้างนอกใน
มันที่มันคับแคบจริงๆนะน้อง ก็ผ่านร่องน้ำกว้างแคบบางครั้งแฉลบชนสะพาน จนหัวเรือมันแตกบาง ให้เป็นแผลใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวดูก่อนเรือมีแผลแต่ยังยิ้มอยู่กลุ่มกริ่มเจ้าชู้เหลือบมองเห็นหัว ไหน ตรงไหนถึงไหนแล้ว
นี่ตามบทนะตามบท
3 เดือนนะเขาบอกว่าท้อง
จริงจำได้หมดแต่ตามบทตามบท
ผู้ชายของผู้ชาย
ห้า ให้ ห้า ให้ ห้า ให้
เรือมีแผลแต่ยังยิ้มอยู่กลุ่มกริ่มเจ้าชู้เหลือบมองเห็นหัวงูป้าอยู่ไวไว
ใจมันมาร้องหาเราแล้ว
พี่ลอยเรือมีแผลมาเจอแม่คนงามพี่อยากจะเอ่ยปากถาม จะว่างไหม
หัวเรือพี่แหลกยับเยินเพราะว่ามันเกินใส่ยาคงต้องใช้วิธีผ่า
เอาห้า
ตัดออกไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตัดสิ
ตอน
แหม อย่าตัดพี่เลยนะน้องแม่พระจอมขวัญ แค่ตกแต่งรูปพรรณเอ้าห้า หกใช้ได้
ห้า พี่ จำไว้จำไว้พี่เป็นหมอพยาธิไม่ริซ่อมเรือรั่ว ไม่เคยรักษาหัว ดังๆหน่อยผัวของใคร ไม่เคยรักษาหัวผัวของใคร เอามาเลย
หัวคนกับหัวเรือมันก็มีเนื้อนิ่มๆแต่หัวคนมันมีหนังพรุน ให้ ผูกเอาไว้
แต่หัวเรือมันแข็งแกร่งและคงรูปประพันธ์พี่ก็เถียงว่าเหมือนกัน
เหมือน ให้
น้องสงสัย
เดี๋ยวไปดูกันสงสัยเดี๋ยวไปดูกัน
พี่จะเปรียบเทียบไม้สับปะรดกับมะเขือเผาได้ไงคะ
หัวเรือพี่นุ่มนิ่มมาตอนอิ่มนะน้องจ๋า แต่พอมันหิวขึ้นมา มันแข็งได้
ขอซ้ำหน่อยนะเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าน้องมีงานยุ่งน้องไม่ได้ออก
อ๋อ จะแข็งได้
ยังไม่แข็งสิน้องมีงานยุ่งอยู่ น้องอยู่ งานยุ่ง น้องก็มีงานยุ่งทั้งการมุงการหมออยากจะเจอก็ต้องรอ หมดต้นไข้หัวเรือที่แหลกยับเยินน้องว่ามันเกินใส่ยาคงต้องใช้วิธีผ่า
แหม พี่อยากตัดพี่เลยนะน้องแม่พระจอมขวัญ
ไม่ใช่
แค่ตกแต่งรูปพรรณ ให้ ก็ใช้ได้
พี่จะตกแต่งใหม่แนะนำให้ไปยันฮี ของน้องเป็นวิธี แบบไทย
เฮ้ย อ้าว
ๆฉันอยาก
จะแบบไหนก็ดีขอให้เป็นฝีมือน้องพี่จะไม่ส่งเสียงร้อง ให้ตกใจ
งั้นโอ้ยโอ้ยเสียงใคร เสียงใคร
เสียงผม ตกลงนะ
งั้นมาเลยนะเกท่าแต่ก็ยากนิดหน่อยจะปูเตียงไว้คอย อย่าเปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนหรอก
เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจยัง เปลี่ยนใจยัง
ยังจะให้พี่นอนนิ่งๆเลย ยิงนอน ซบบ่า
ไม่ได้
หรือให้พี่ยิงซบบ่า ให้ต้องฉีดยาทา มาแก้มใส
น้องไม่ฉีดยาชาไม่วางยาสลบ ตัดฉับเดียวงานจบ
ขอ ถอนตัว ขอถอนตัว
ที่จริงอะจะหาที่มันเล็กๆยาวที่มันเล็กๆสีดำจะได้แบบว่าเนี่ยทั้งเหี่ยวทั้งเล็กมันตัด
อ๋อ
ยาก คุณหมอดันเอามาสักขนาดนี้
น่าหมายนี่สร้างความภูมิใจให้ผมมากเลยเนี่ยตอนแรกนี่ว่าต้องใช้ไวอากร้าไม่ต้องใช้เลยไม่ต้องใช้เลย
ที่นอน
เหรอ นอนสงัดนอนสงัดนอนสงัด
น้อง
อ๋อ อ๋อ ไม่จะเหลือไหมเนี่ย เดี๋ยว มาโดนมันออกมาสามรอบโดนแต่สามทีเลยผม อ๋อโอเค
ต่อได้ไหม
นี่
ขอตัดต่อได้ไหมคะ
ไม่อันนี้นะฮะเราซ้อมกันมา3 เดือนเต็มๆนะครับ ซ้อมมา3 เดือนไม่ซ้อมเวลาจะต่อ
นี่เนี่ยสั่งทำพิเศษมาจาก จะไปออก ไม่ต้องรักเลย ของที่เรา เดี๋ยวจะเอาแดงๆเหรอคะ เดี๋ยวจะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อาจารย์ดำเนินเชิญค่ะเลยค่ะเก็บภาพที่เหลือไว้ด้วยนะจะไปทอดไข่
อ๋อรับรางวัล
คุณหมอเปียเน่ มอบผู้ชายคุณหมอเปียเน่มอบผู้ชายค่ะ อันนี้เราให้หม้อให้เอาไป ให้คนละ เฮ้ยให้คนละอันคนละอัน
อ๋อได้
หม้ออันนี้เอาไว้ให้ โชว์หม้อหน่อย
โชว์หม้อนะผมรู้นะผมไม่มีหม้อ
รับรางวัล เราให้เอาไปให้ภรรยาต้มไข่2 ใบ อันนี้เราเตรียมไว้ตัดค่ะ
บอก ประธานบันเทิงบอกลงได้แล้ว โอเค